นี่นะครับทุกคนทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนแบบข้างหลังเรานี้นะครับทุกคน ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราจะทำกรีนสกรีนฉากเขียวนะครับทุกคนเราจะไปซื้ออุปกรณ์กันเลยนะครับทุกคนไปดูกันเลยนะครับทุกคน
เข้าไปแน่นี่วะ เมืองผ่า
อยู่ไส
มาตลาดนะ
หืม เราถึงแล้วนะครับทุกคนเราจะไปซื้อกันเลยนะครับ อยู่ไส
เหมือนสื่อสัตว์ยา
ฮะ
สื่อสัตว์ยา
เอาเงินมาปะ นี่แปดสิบบาท เพื่อนบ่พอ
นะครับทุกคนเราก็จะเข้าไปถามดูนะครับว่ามีไหมครับทุกคน มีอ่าผ้าเขียวป่ะครับ
อืม
ผ้า
ฉากเขียว
ครับ
ฉากเขียวแบบไหน
มี
ไม่เชียว
คือมันอันนี้มันสีอ่อนไหมร้านที่สองกันนะครับทุกคนร้านแรกไม่มีนะครับ มีผ้าเม็ดผ้าเขียวป่ะครับ
ผ้าเม็ดไม่มี
มีบะ
บ่มี
ร้านถูไปถามเบิ่งและบ่
ยังครับ
ร้าน
ร้าน
เออลองถามร้านถูเบิ่งเผื่อมีผ้าเม็ด
ทุกคนครับไปดูตอนซื้อกันเลยนะครับ
ไม่มีกะ คนเฮามันก็ว่าหนึ่งก็เม็ดครึ่ง เอาพรพอตวนเม็ดเท่าใดก็
นี่นะครับทุกคนเราได้มาแล้วนะครับผ้าเขียวเป็นเอาไปทำฉากเขียวนะครับทุกคน
โอ้ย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 
เป็น Diy นะครับ กลับแล้วนะครับทุกคน ไปดูที่บ้านกันเลยครับ
โอ้ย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 
โอ้จอดรถขาใหญ่จอด
ก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับทุกคนเราก็จะมาทำกันเลยนะครับฉากเขียวแล้วก็มีไม้ไผ่หรือทุก คนจะเอาเป็นท่อ พี วี ซี ก็ได้นะครับแล้วก็ติดกาวร้อนไปเลยนะครับทุกคน
นี่นะครับ นี่นะครับคนเราก็ติดไปเรื่อยๆจนสุดเลยนะครับ เย็บผ้าให้ให้ติดกับไม้นะครับทุกคน จะใช้วิธีไหนก็ได้แต่ผมเอากาวร้อนมาติดเลยนะครับทุกคนจะใช้เป็น กาวสองหน้าก็ได้ครับทุกคน
สะดวกใช้กาวร้อน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่อย่างนี้เราก็จะเอาไปติดใส่ฝาผนังตรงไหนก็ได้นะครับทุกคนนี่ นี่นะครับทุกคนทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนแบบข้างหลังเรานี้นะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ